ครับสปสช.ปรับรอบการจ่ายค่าบริการตรวจรักษาโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลเป็นทุกๆครึ่งเดือนนะครับงวดแรกตามข้อมูลคือจ่ายไปแล้วนะฮะกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับขณะที่วันนี้ก็เข้ามอบอุปกรณ์ป้องกันโควิดให้กับศปม.ในการป้องกันการติดเชื้อระหว่างการเคลื่อนย้ายรับส่งผู้ป่วยโควิดครับ ทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสช.ได้นำชุด PPE จำนวน สองพัน ชุดหน้ากากแบบ เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน สามร้อย ชิ้น หน้ากากอนามัยทั่วไป เจ็ดพัน ชิ้น และเจลแอลกอฮอล์อีก สิบห้า แกลลอน ที่ได้รับบริจาคมาจากภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมามอบให้กับศูนย์ปฏิบัติการสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือศปม.นะครับโดยมีพลโทอรรถนพ ลาภชุ่มศรีเจ้ากรมยุทธบริการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปให้กำลังพลสวมใส่ป้องกันการติดเชื้อโควิดขณะปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกช่วยเคลื่อนย้ายรับส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากชุมชนต่างๆทั้งในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลไปเข้าสู่กระบวนการรักษาในโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลหลักนะครับซึ่งช่วงนี้ยังคงมียอดผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นทุกวันครับบางวันต้องเข้าไปช่วยเคลื่อนย้ายมากถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนครับทำให้กำลังพลเหล่านี้ต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการติดเชื้อทุกวันและอุปกรณ์ในการป้องกันก็เริ่มไม่เพียงพอครับ พร้อมกันนี้ทันตแพทย์อรรถพรยังเปิดเผยด้วยถึงการปรับรอบการจ่ายเงินชดเชยค่าบริการให้แก่สถานพยาบาลที่ตรวจรักษาโควิด สิบเก้า จากหนึ่งเดือนเป็นทุกๆครึ่งเดือนครับ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้แก่โรงพยาบาล โดยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาทางสปสช.ได้อนุมัติการจ่ายค่าบริการรอบแรกรอบวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งเป็นค่าบริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาล แปดร้อยเก้าสิบหก แห่งรวมเป็นเงิน เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เอ่อ ขออภัยครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็ยังมีค่าบริการผู้ป่วยนอกอื่นๆอีก สองร้อยหกสิบสองล้านแปดแสนแปดหมื่นสามร้อยหกสิบแปด บาทแล้วก็ได้โอนเงินให้แก่หน่วยบริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าสปสช.พร้อมรับฟังความคิดเห็นและปรับปรุงระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อสนับสนุนให้โรงพยาบาลทำการตรวจรักษาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดพร้อมทั้งย้ำขอความร่วมมือโรงพยาบาลต่างๆงดเรียกเก็บเงินค่ามัดจำเอาจากผู้ป่วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีเหตุผลเรื่องสภาพคล่องมาเป็นข้อติดขัดในการให้บริการอีกแล้วอีกทั้งการเรียกเก็บมัดจำจะเป็นอุปสรรคต่อประชาชนที่ไม่มีเงินทำให้ไม่กล้าเข้ามารับการตรวจรักษาจนเกิดผลเสียต่อสุขภาพและทำให้การคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ในภาพรวมลำบากมากขึ้นครับ